สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้เกมเปิดแล้วนะครับผมประมาณเที่ยงนะครับผม โอเคมา มีอะไรมาใหม่มั่งนะครับผม มีอะไรมาใหม่ Rookie Challenge เหรอ Rookie เหรอ Rookie เหรอ น่าจะไม่มีเลยนะ น่าจะหมดเลยนะ Rookie นะฮะ โอเค หรือว่ามีวะเราดูอีกทีแล้วกันนะฮะ หมดแล้วหมดแล้ว แล้วก็มีเติมทองลดราคาผมเติมไปแล้วนะผม ทองลดราคาผมเติมไปแล้วไม่มีแล้วนะฮะ จัดไปนะผม <laughs> ตอนนี้มีทองอยู่12,700 ทอง จัดแพ็คลิเวอร์พูลกันดีกว่านะฮะ อีเวนต์มีอะไรมามั่งเนี่ย อีเวนต์ยังไม่มีนะยังเป็นอันเดิมอยู่นะฮะ ยังเป็นอันเดิมอยู่นะครับผม แล้วก็มีเมสซี่ best player น่าจะได้แล้วแหละนะ ผมรับไปเรียบร้อยแล้ว ผมกดรับไปเรียบร้อยแล้วนะ มา นะฮะ นะฮะ อุ้ยของฟรีเพียบเลยว่ะ แล้วก็มีเมสซี่ครับผม ฟรีหนึ่งครั้งเป็น best player ตามคาดนะฮะ best player นะครับผมยังไม่เปิดแล้วกันนะ มา แล้วก็ player week ของบูวายยังไม่เปิดแล้วกันนะ มีคริสเตียโน่อยากได้จังเลยนะคนเดียวเท่านั้นนะ แต่ตอนนี้เราจะเปิด Iconic Moment ของ ลิเวอร์พูลนะผม งบ 12,700 ทองนะฮะ ขาดอีก 5 ทองเท่านั้น <laughs> ก็จะครบเป็ด มันเดี๋ยวก่อนนะ 5 ทองหาจากไหนวะเนี่ย ต้องการอีก 5 ทองอะมันไม่มีแล้วอะ ต้องการอีก 5 ทองนะครับผม โอเค เปิดไปก่อนแล้วกันนะ มา 12,700 ทองนะผม งบวันนี้ ตามล่าตอเรส โอเว่น แล้วก็ชาบีอลองโซ่นะครับผม มา มันต้องได้แล้วเอาจริงนะ ตอเรสอยากได้ที่สุดแล้วกับโอเว่นเนี่ยสองคนนี้นะฮะ งบ 12,000 ลุยแล้วกูไม่รอแล้ว เดี๋ยวนะ ไปครับผม ไม่รอช้า เสียเวลา นะ โอ้โห ทีแรกก็ไม่เท่าไหร่นะผม นะ ข้ามไปเลยแล้วกันนะ ถ้ามันไม่ได้ก็ข้ามไปเลยฮะ จะได้ไม่เสียเวลากัน ไปครับผม ครั้งที่สองฮะ อย่างวะ ครั้งที่สามครับผม งบเยอะ งบเยอะนะผม 12,000 นะ งบเยอะ มา ขอลองสูตรดิ ขอเปิดสูตรหน่อย ตอเรสนะฮะ โอเว่นนะฮะ ชาบีลองโซ่นะฮะ ไป จริงๆอยากได้ตอเรสกับโอเว่นนะ ชาบีลองโซ่ไม่เท่าไหร่นะ เอาจริงๆ เชียร์ไป4 ครั้งแล้ว เปิดไป4 ครั้งยังไม่ได้ครับผม เอาวะ อยากได้ตอเรสนะฮะ ถ้าจะรีวิวก็ต้องตอเรสก่อนแหละ อันนี้สำหรับผมนะฮะ เชีย เชียยังไม่มาเลยฮะ <laughs> ยังไม่มาเลยครับผมแต่ก็ดีเหมือนกันนะ ได้ full team ครับผม ได้ full team อะ full team แมนยูแล้วหนึ่งแล้วเฮ้ยแมนยูได้แล้วนี่หว่า ลิเวอร์ดิ full team ลิเวอร์ดินี่แพ็คลิเวอร์พูลนะ อันนี้มันแพ็คลิเวอร์พูล เชี่ยหมดไปเยอะเลยนะ พันแล้วนะ พันแล้วนะยังไม่ได้เลย นะ โอ้โหเปิดมันมากทุกคน ผมเนี่ยเปิดมันมากนะฮะ แม่ทองเยอะไง 12,000โอ้โหเทโก้ครับผม ทองเยอะเปิดมันเลยฮะ ไอคอนอยู่ไหน iconic อยู่ไหน โคนามิอย่าบอกนะว่า 10,000ไม่ได้ครบ3คนอีกแย่เลยนะ โอ้โห ไปครับผมเปิดเร็วมากเลยนะเอาจริง ผมเปิดเร็วมากอะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะ แบบไม่สนใจใครเปิดอย่างเดียวนะ ส่งสูตรไม่มีแล้วโอ้โหเฮนเดอร์สันนะ หมดไปพันกว่าแล้วยังไม่ได้สักคนเลย เชียเดี๋ยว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 โคนามิเดี๋ยว <laughs> ลองสูตรก่อน สูตรมาสูตรมา สูตรสูตรสูตร นะสูตรสูตรไหนไม่รู้อะสูตรมั่วอย่างเดียว สูตรมานะ จัดไปตอเรส จัดไปตอเรส โอ้โห หมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยพันกว่าแล้วนะ1,700 1,800แล้วนะ ถึงปะวะไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยมันยังไม่ได้เลยอะ เนี่ย 10,000ทองนะคนนี้10,000ทองนะ อย่าลืมว่า10,000ทองนะ <laughs> ย้ำเหลือเกินนะ โอ้โหมันไป2แล้ว 2,000แล้ว 2,000ยังไม่มาสักคนนะ ดวงเชี่ยจริงๆ <laughs> ดวงไม่เชี่ยจริงๆอะ โอ้โห โอ้โหเลย โอ้โหเลยนะฮะ มันมีจริงปะเนี่ยคน iconic เนี่ย <laughs> มันมีจริงๆหรอวะ มันมีสิทธิ์เปิดได้จริงๆหรอวะ โอ้โหฟิมิโน่นะ มันมีสิทธิ์เปิดได้จริงๆเหรอกูถามจริง โอ้โหมันไป2,000แล้ว2,000กว่าแล้ว ไม่ได้สักคนเลย มันมีจริงๆเหรอ <laughs> ถามหน่อยมันมีจริงๆเหรอ โอ้โหเดี๋ยวเริ่มท้อแล้วนะ เริ่มท้อแล้วนะ ไม่เปิดแม่ง เชี่ยเอ้ย ไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้นะ ตอเรสเท่านั้น ตอเรสเท่านั้น จาก3ตัวเปลี่ยนเป็น1ตัวแล้ว โอ้โหยากจังวะเดบรอยครับผม โอ้แถวบนมานะเดบรอยเมื่อกี้ นะฮะ ยากเอาเรื่องทุกคน <laughs> ยากเอาเรื่องนะฮะ โอ้โห ไป โอ้โห เริ่มเครียดฮะ เริ่มเครียดจริง แม่งหมดไป 2,000 3,000 ทองแล้วเนี่ย 3,000 ทองไม่ออกสักตัวฮะ มันใช่เหรอวะ โอ้โห ฟานไดนะ 3,000 ไม่มาสักคนเลย โอ้ย โอ้ยไม่ไหวเลย ไว้เปิด Player of the Week ดีกว่ามั้ง โอ้โห โคนามิ อย่ามาทำร้ายกันเลย โอ้โห 12,000 หรือ 9,000 โอ้โห ไม่ได้เลยจริงๆนะเนี่ย ไม่ได้เลยจริงๆนะเนี่ย หยุดไหม หยุดไหม เปิดไป 3,000 กว่าไม่ได้สักคนฮะ หยุดไหม โอ้โห หยุดไหมฮะ พอก่อนที่ไปเปิดสเกลก่อน ไม่ไหวไม่ไหวเฮีย อย่างนี้ ขอเคลียร์สเกลก่อนแล้วกันนะ เอาวันไหนดีอะเอ้ยมันแพ็คลิเวอร์พูลใช่ปะ ต้องเปิดสเปนนะปะ <laughs> ต้องเปิดสเปนฮะ เปิดสเปน นะครับผม เฮ้ย เปิด ถูกแล้วเปิดสเปน นะ แล้วก็เปิดอังกฤษ นะผม มาสูตรมั่วก็กู เชื่อแม่งหมดไป 3,000 กว่าแล้วนะ ทุกคน 3,000 กว่าไม่ใช่น้อยๆนะ โอ้โห 3,000 กว่าไม่ใช่น้อยๆนะ เงินมหาศาลเลยนะ โอ้ยโคนามิ โหไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ได้เลยอ่ะ ไปอย่างไวครับผม เดี๋ยว มันมีจริงปะเนี่ย มันมีจริงปะเนี่ย Iconic เนี่ย โอ้โห มีจริงปะวะ ถ้าดวงมันจะเหี้ยขนาดนี้ เดี๋ยวทุกคนหมดไป 5,000 แล้วนะ ประมาณ 5,000 ทองแล้วนะ ไม่ได้สักคนเนี่ย โหแม่งท้อว่ะ หยุดไหม หยุดไหม <laughs> ควรเลิกไหมฮะ ควรเลิกไหมเนี่ย 12,700 ทองเนี่ย เลิกไหมเรา ผมว่าหมดหวังว่ะ ผมไม่สู้แล้วเอาจริงนะ ใจไม่สู้แล้ว คือมันหมดเยอะไปอ่ะ แล้วมันไม่ได้สักคนเลยอ่ะ เชื่อจาก3คนเหลือ1คนแล้วเนี่ย หวังได้สักคนก็พอแล้วเอาจริงนะ โห หนักไปเอาจริง หนักไป หนักไป มันมีจริงป่ะวะ กูอยากรู้ <laughs> มันมีจริงๆเหรอ Iconic เนี่ย มันมีแค่ปกหรือเปล่า เชี่ยเอ๋ยเชี่ยนิ่งเลยทีนี้ฮะ นิ่งเลย นะครับผม โอ้โหไม่ขยับเลยเนี่ย มันมีจริงป่าวะทุกคน ถ้ามันไม่มีจริงแน่เลยอะ มันหลอกแน่เลย มันมีจริงไหมเนี่ย <laughs> มันต้องได้สักคนแล้วนะ 5,000 ทองเนี่ย เอางี้ดีกว่า เอางี้ดีกว่า ถ้าทองผมเหลือ 5,000 นะ ถ้ายังไม่ได้ผมหยุด แค่นั้นแหละนะฮะ ถ้าทองเหลือ 5,000 ถ้ายังไม่ได้หยุด จบเลยนะฮะ ผมไม่สู้แล้วว่ะ โห ถ้าเหลือ 5,000 แล้วยังไม่ได้ผมหยุดเลยนะ เอางี้ดีกว่า มันจะได้ไม่หมดไปเยอะ คือมันมีจริงป่าวะ ผมเปิดไปเยอะมากเลยนะ คืออะไรวะ มันมีจริงไหมเนี่ย เดี๋ยว โอ้ เริ่มท้อฮะ มันมีจริงเหรอเนี่ย โคนามิ กูเอาตอเรส กูจะเอาตอเรส กูจะเอาตอเรส จะเอาตอเรส จะเอาตอเรสนะฮะ โอ้ย คือมันได้แต่ตัวซ้ำๆเดิมๆอ่ะ หลายครั้งแล้วนะ บอลเงินบอลทองเนี่ย ผมเปิดไวมากอ่ะจริง เปิดไปไวมากอ่ะ มา 2,000 ทองสุดท้ายอ่ะ ผมจะเปิดแค่นี้แล้วกันนะ ถ้ามันยังไม่ได้อีกเนี่ย มันหมดลุ้นแล้วอ่ะ มันไม่สนุกเลยอย่างเงี้ย มันไม่สนุกเลย แล้วที่เติมไปมันเพื่ออะไรวะเนี่ย มันโอ้โห เทียโก้2ครั้งอะ คิดดูดิ มันล็อกแน่เลย ว่าแม่งล็อกแน่ โห ว่าแม่งล็อกแน่ อยากได้ตอเรสอะ อย่างนั้นก็ได้อะ พอแล้วมั้ง เอาจริงนะ ถ้าถึง 5,000 ผมยังไม่ได้นะ ถ้าเหลือ 5,000 แล้วยังไม่ได้นะ ผมเลิกเลยนะ ผมจะเลิกเปิด Iconic เลยนะ เชี่ยมัน rate drop ไม่เชี่ยมากเลยอะ โอ้โห เทียโก้3คน อยากโยนโทรศัพท์ทิ้งมาก เทียโก้3คนฮะ คิดว่าผมจะเปิดต่อปะ เทียโก้3คน โอ้โห กูไม่เอาก็ได้ แม่ง Iconic เหลือ 5,000 เมื่อไหร่หยุดนะฮะ 5,000 เมื่อไหร่หยุดนะ เพราะไม่หมดไป 7,000 ถ้าไม่ได้สักคนนี่ผมก็ไม่เปิดแล้ว ผมไม่เอาแล้ว 7,000 ทองไม่ได้สักคนไม่เอาแล้วนะ โอ้โห เปิด feature ดีกว่ามั้ง Iconic เปิด feature ดีกว่ามั้ง โอ้โห 12,700 ฮะ เชี่ย 7,000 ถ้าหมด 7,000 ไม่ได้สักคนเนี่ยมันก็เกินไปวะ เอาดีเอาดีเอาดีผมหยุดอะ ผมหยุดอะ เก็บเงินไว้เปิดมาดริดดีกว่ามั้ง ถ้ามาดริดมันน่าทุ่มอยู่ อันนี้มันก็น่าทุ่มแต่ค่าพลังก็โหดอะแต่มันก็ดูดิ rate drop มันน้อยมากอะ เชื่ออีก700สุดท้ายครับผม อีก700สุดท้ายอะ ผมจะไม่สู้แล้ว มันไม่มีอะไรให้สู้เลยอะรู้สึกว่ามันจะไม่มีจริงอะ <laughs> จริงนะเหมือนมันไม่มีอยู่จริงอะทุกคน iconic อะ อีก400ครับผม โอ้โหเหมือนมันไม่มีจริงเลยว่ะ ดูดิ โอ้โหอานู เชี่ยบอลดำมาทั้งทีได้อานู นี่มันเพคคอนิกนะเว้ย เรียบร้อยครับผมพอเลยฮะ 12,700 เหลือ 5,000 นะฮะ หมดไป707 หมดไป 7,700 ทอง ไม่ได้สักคน โอ้โห 7,700 ทองไม่ได้สักคนนะทุกคน เอาไงต่อดี เอาไงต่อดี เอายังไงต่อดีฮะ เอายังไงต่อดีฮะ โอ้โห เอาวะ เอาวะ อีกสักพันแล้วกัน โอ้โห มันไม่ไหวแล้ววะ เดี๋ยวนะ ขอไปเปิดอะไรมั่วๆเล่นก่อน สักทีก่อน นะ โอ้โห ใจมันก็อยากได้ แต่มันก็ โอ้โห ผมเริ่มเครียดจริงเลยเนี่ย คือมันมีจริงเหรอวะ โอ้โห กว่ามึงจะมาฮะ กว่าจะมา ไม่ไหวจริงฮะ ตอเรสเถอะ ขอตอเรสเถอะ โอเว่นเถอะ ผมสีทองเหรอ สวยนี่ไงมึงน้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลนะ โอ้โห กว่าจะมา ไอ้เวน น้ำตาจะไหล โอ้โห พอไหม ไป ขอมาหนึ่งแล้วยันนี้ผมก็พอใจแล้ว มีแรงเปิดต่อแล้ว โอ้โห กว่าจะมานะผม มีแรงเปิดต่อแล้ว ผมได้ตอเรสแล้ว โอ้โห โอเว่นอีกสักคนไป โอเว่นอีกสักคนที่แต่หมดเยอะมาก หมดเยอะแบบ เหมือนจะไม่คุ้มแล้วอะ เชี่ย หมดเยอะเกิน หมดเยอะเกินไปนะ 12,700 เหลือ 4,000 นะผม มันต้องได้3คนนั้นเนี่ยทั้งงบเนี่ย แต่มาแค่คนเดียวเองอะ มาเปิดหมดเว้ยนะผมเหลือไว้ 3,000 เอ้ยเหลือไว้ 1,000 <laughs> เหลือไว้ 1,000 พอฮะ ถึงเนี่ย เหลือไว้ 1,000 นะผม อย่างน้อยเราก็ติดมือมาแล้ว1ตัวตอเรสนะฮะ อย่างน้อยก็ได้1แล้วตอเรสนะครับผม แต่มันก็เชื่อจริงอะ แต่หมดเยอะมากเลยนะ มีใครหมดเยอะกว่าผมปะเนี่ย นะ <laughs> มีใครหมดเยอะกว่าผมปะเนี่ย โอ้โหแต่ตัวแรกเป็นตอเรสก็โอเคนะ ถ้าเป็นชาบีลองโซ่เนี่ยโกรธมากเลยนะเมื่อกี้ <laughs> โกรธมากเลยนะ โอ้โห น้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลอีกรอบอะ โอเว่นโอเว่น เฮ้ยเดี๋ยว โอเว่นแบบโอ้โห พอไหมพอไหมอย่าโลภอย่าโลภอย่าโลภพอไหม พอไหม ได้2คนแล้วใช้วีลองโซ่ช่างมันพอไหม อย่าโลภ <laughs> ตำแหน่งนี้ค่อยว่ากัน พอไหมฮะ พอไหมหรือยังไง ตอเรสมาแล้วโอเว่นมาแล้ว ไม่พอว่ะแม่งโลภว่ะ มาโลภว่ะ โลภว่ะชาบีลังโซ่ครับผมมา แต่ผมตั้งไว้ว่าเหลือเงินไว้ 1,000 นะ โลภว่ะ โลภว่ะ <laughs> โลภเฉยนะ มันต้องด่านะผมควรไหมอ่ะมันต้องด่าฮะไม่ด่าไม่ดีขึ้นเลยนะผม มา2ตัวที่ต้องการด้วยโอ๊ย ตอเรสเชี่ยมือลั่น มือลั่นไปกดแต่ได้ตอเรสฮะมาทำไมเยอะๆเนี่ย อุ้ยมือลั่นนะฮะ แต่เป็นตอเรสดิ ถ้าเป็นเชเบียลังโซ่นะหยุดไปแล้วเมื่อกี้ เชย เอ้ยเอ้ยเชี่ยมารัวๆว่ะ ทำไมมันมารัวๆเลยอ่ะทำไมแรกๆมันไม่มา เนี่ย เท้าขวา ไม่เสื้อแขนยาวอย่างเงี้ยเสียวเหลือเกิน โอ้โหตอเรสตัวที่3 <laughs> ตอเรสตัวที่3ฮะ โอ้โหชาบีลังโซ่อยู่ไหน ตอเรสตัวที่3นะฮะถ้ามีตัวที่4มีเทรดทิ้งแน่ บอกเลยนะมีเทรดทิ้งแน่ เดี๋ยวนะ ถามว่าคุ้มไหมเหรอตอเรส3คน ก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากขนาดนั้นไง แต่ถ้าได้ชาบีลังโซ่ผมว่าโอเคมากเลยนะ EP เนี้ยผมจะไม่เสียดายเลยฮะ ถ้ามาครบ3คนผมจะไม่เสียดายเลย ถ้ามันไม่ครบก็จะเคืองๆนิดหน่อยเพราะว่าตอเรสแม่ง3คนเลยอะ มา แต่ก็ถือว่ายิ้มได้นะผม ถือว่ายิ้มได้ฮะดีนะไม่หยุดนะ ถือว่ายิ้มได้ อาปากยิ้มได้ครับผม <laughs> นะฮะ แต่ใจผมอาจจะเหลือไว้ 1,000 นะเอาไว้เปิด Player the Week นะฮะอาจจะไม่เปิดหมดนะเหลือไว้สัก 1,000 ทองนะฮะ เดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรติดตัวมันจะลำบาก <laughs> โอเคยิ้มได้แล้วผม โอเว่นกับตอเรสมาผมก็ยิ้มได้แล้ว นะ แต่ก็เปิดไปให้หมดตามงบแล้วกัน แต่ไม่เมื่อกี้คอนดิกแตกยับๆเลยแต่เป็นตัวซ้ำแค่นั้นเองอะ มา ถือว่าโอเคแล้วนะ ผมพอใจแล้วนะฮะ ส่งคนที่ต้องการผมพอใจแล้ว ชาบีลองสู้ช่างมัน ผมพอใจแล้ว เครียดแต่แรกๆแม่งเครียดชิบหาย <laughs> แม่งเครียดมากจริงนะ เครียดมาก แม่งช่วงแรกแม่งเครียดมากเลยหมดไป 7,000 ไม่ได้สักคนนะ แม่งพอหลังๆแม่ง 2,000 แม่งได้ทั้ง2คน โครามิ มาให้ลุ้นดิมา ขอให้ลุ้นดิสักทีมา สีม่วงมา ชมพูมา โอ้เดบรอยตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย มาเยอะเหมือนกันนะ ตัวซ้ำเนี่ย ต่อเรทเป็น3คน ก็เกินไป อุ้ยตกใจนึกว่าเป็น iconic เห็นมันเหล็กๆนะฮะ <laughs> ถ้ามันเหล็กๆไม่ไรเนี่ย iconic แน่นะผม300สุดท้ายฮะ เชี่ยเปิดเยอะมากเลยนะ เปิดเยอะที่สุดที่เคยเปิดเลยนะเนี่ย เพราะว่าตอเรสคนเดียวเลยนะ เพราะว่าตอเรสคนเดียวเลยในแพ็คเนี้ย เป็นตัวที่เข้ามือสุดๆไปเลยนะตอเรสอะใส่ความเร็วอะนะฮะ โอเว่นอย่างเงี้ยคู่กันแม่งโหดจัด ผมว่า เราต้องรีวิวตอเรสก่อนนะผมวันนี้นะฮะ แหมโอเคครับผม200สุดท้ายฮะ ไม่เสียดายแล้วเปิดไป อู้ฟีมิโน่อีกแล้ว มาบ่อยเหมือนกันนะฟีมิโน่ โอเคทุกคนนะฮะ สวยพอแล้วนะผม อัพวิวดีกว่า คลิปนี้โคตรยาวนะ คลิปนี้โคตรยาว ไป อัพวิวตอเรสนะอู้นักเตะเกือบเต็มนะฮะ นักเตะเกือบเต็ม ตอเรสอยู่นี่3คนเลยนะครับผม โอ้โห3คนเลยว่ะ3คนเลยว่ะ ตอเรสโอเว่นอัพเวลดีกว่านะ อัพเวลดีกว่า ตรงนี้แล้วกัน อัพตัวแรกแล้วกันนะถ้าจะอัพ มา5ดาวไป1 4ดาว3ดาวโอเค ให้มันล้นๆไปเลย เทรนเนอร์เรามีเยอะนะไม่ต้องเสียดาย ตันไม่ตัน97ครับผมบูลเลย99แน่นอนนะ แล้วก็โอเว่นมา เอาให้ตันนะ เอาให้ตัน เชี่ยแม่งเอ้ยโคตรสุดอะ EP เนี้ยมีทั้งดราม่ามีทั้งด่ามีทั้งดีใจครับผมมีทุกอย่างจริง <laughs> โอ้โห ไม่ตันว่ะโอเว่นขาด3ว่ะ โอเว่นขาด3ว่ะ4ดาวไปหนุ่ม อย่าไปเสียดาย นะ โอเค97นะผม เรียบร้อยฮะ แล้วก็เปลี่ยนทีมเป็นลิเวอร์พูลนะผม boost ก่อน boost ก่อน แหม ช่วงนี้เราลืมเมสซี่ไปก่อนนะฮะ ช่วงนี้เราลืมเมสซี่ไปก่อน boost ลิเวอร์พูลก่อนนะฮะ ใช้ตอเรสก่อน แหม เกือบ ไม่เกือบหรอกด่าไปแล้วล่ะ ด่าโคนามิเละนะผมลิเวอร์พูลอยู่ไหนทีมหลักชุดหลักผมอยู่ไหน เล่นแผนไหนดีอะแผนนี้แล้วกัน หน้าคู่แล้วกันฮะ ผมถนัดหน้าคู่มากกว่านะ เมสซี่เหรอเมสซี่ออกไปก่อนแล้วกันนะ ตอเรสนี่ไง เอาตอเรสลงมาสิเอามาแทนตัวตำนานสิ นี่99ครับผม โอเคนะฮะอุ้ยแผนนี้สวยนะ คาโดตรงนี้ว่ะถ้าโดเป็นฟีเจอร์มันจะสวยมากนะทีมเนี้ยกองเต้ไม่ใช้ นะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะผมเดี๋ยวค่อยรีวิวกันนะฮะ EP นี้ถือว่าสุดจริงนะผมแต่หมดเยอะเหมือนกันนะ หมดเยอะนะเหลือไว้ 1,000 นะครับผม 12,700 ทองเหลือไว้ 1,000 นะฮะโอเคได้ตอเรสกับ โอเว่นตอเรส3คนนะผม โอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมส่วนใครจะปั๊ม GP หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งนะครับผมวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.